It! Hot knife! Delivers a goes for the header! And he's done it!
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกนะครับ kaling วันนี้เรามารีวิวเพชรในตมอีกแล้วจ้าทุกคนวันนี้เรามาขอเสนอนักเตะ4ดาวเจลีกที่ผมแลกมานะครับนั่นก็คือ คาเซียนากาโตะขอเรียกว่านากาโตะแล้วกันนะครับนากาโตะร่างนี้นะครับมาในแลก5ดาวของดราก้อนบอล ลีกเจลีกนะครับทุกคนก็คือสูงอยู่ที่173เซนติเมตรอายุ28นะครับถนัดเท้าซ้ายนะครับ น้ำหนัก 72 มาในตำแหน่ง LB เด้อหรือแบ็กซ้ายนะครับสามารถเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายได้ครับเป็นสไตล์ attacking fullback ครับแบ็กสายเติมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเอาไว้เติมริมเส้นเปิดบอลโค้งๆนะทำไมผมถึงแลกตัวนี้มาและแนะนำให้ทุกคนรู้นะครับว่าทำไมถึงผมเอามาแนะนำนะเดี๋ยวไปดูค่าพลังกันครับ ค่าพลัง overall นะครับ91 boost แล้ว 95 อันนี้ boost โค้ด88 ชาบี้อลอนโซด้วยนะครับผม มีค่าพลังเกมรุก 70 ครับ ball control 81 ครับ dribbling 76 นะการไปกับบอล 79 ครับส่งสั้น 82 ดูส่งยาว 91 ครับเป็นตัวที่เปิดบอลได้ดีอันนี้มันดีมาโก้หรือเปล่าเนี่ยจบสกอร์ 72 เลยนะนี่แบ็คนะจบสกอร์ 72 นะครับลูกตั้งเตะ 84 ครับลูกโค้ง 89 โอ้โหนี่มันดีมาโก้ชัดๆอาจจะไม่ถึงดีมาโก้นะแต่ผมว่า เอาไว้เล่นอีเวนต์พวกเจลีกได้นะครับมีลูก มีค่าพลังเกมรับ 78 นะครับแย่งบอล 81 เข้าความดุดัน 82 การช่วยเกมรับ 80 ครับเป็นแบ็กสายเติมนะมี speed 89 นะ speed ต้น9ไอ้83 kicking power 90 นะเปิดบอลดีนะ stamina 90 balance 81 ครับใช้ 2 เท้าได้ high ด้วยนะสำหรับตัวนี้มี character shot ครับ skill ยิงนะตัวเนี้ย two passing ครับ skill วางบอลครับมี pinpoint crossing ครับมี skill วางบอลเยอะมากครับผมแล้วก็มี skill เกมรับครับมี blocking นะ skill ที่ขาดส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นพวก man marking นะสำหรับแบ็กตัวนี้นะครับผมหรือใส่เป็นพวก fighting spirit ก็ได้นะครับผมแต่น่าจะใส่ไม่ได้ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นแบบ player of the month ของเขาอะ ใช่ครับ player of the month มันไม่สามารถใส่ได้นะครับสำหรับ skill นะสำหรับนากาโตะตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูรีวิวไฮไลท์เอ้ยก่อนจะไปดูรีวิวไฮไลท์หลายคนอาจจะรู้เอ้ยพี่ครับแลกตรงนี้ตรงไหนครับแลกตัวนี้อยู่ไหนครับผมมี4ดาวเหลืออยู่ผมจะแลกอ่ะมาตามมาเลยจ้าเข้ามาครับนี่ครับตรงนี้ครับแดงๆนี่เลย นากาโตะนี้คือตำแหน่งแบ็กซ้ายครับเป็นตัวที่2นะจ๊ะตัวนี้เด้ออย่าลืมอย่าไปแลกกันมั่วเด้อเนี่ยนากาโตะนะครับ คือเสียนากาโตะนะครับทุกคน ก่อนที่จะแลกถ้าไม่มั่นใจก็ลองไปหาชื่อในเน็ตก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันก่อนเลยครับว่านากาโตะร่างนี้จะเปิดโค้งๆเข้าหัวขนาดไหนไปชมกันเลยจ้า มาเริ่มการรีวิวนากาโตะครับมาช็อตแรกก็เปิดมาให้ซอนตีลังกา ผมบอกเลยว่านากาโตะตัวนี้เป็นตัวที่แลกมา4ดาวแล้วรู้สึกว่าคุ้มมากๆเลยนะครับรู้สึกว่าเอาไว้เล่นเป็นตัวหลักในการเล่นแบบไต่แบบอีเวนต์เจลีกหรือว่าเอาไว้เล่นกับบอทก็ได้เลยนะครับหรือว่าเล่นกับเพื่อนก็ได้นะเผื่อ full แบบทีมเจลงเจลีกนะครับหรือใครอยากเอาไปไต่ rank นะผมแนะนำประมาณช่วง D4 D5 D6 อย่างเงี้ยก็สามารถไต่ได้นะแต่หลังๆมาอย่าเพิ่งเอาไปใช้นะพวก D3 D2 อะไรเงี้ยนักเตะริมเส้นเร็วๆมันอาจจะทำให้นากาโตะลำบากนิดนึงนะครับอาจจะแบบทำให้นากาโตะเหนื่อยไวนะครับ ข้อเสียของนากาโตะนะอาจจะเป็นการ mark ตัวแล้วก็ส่วนสูงของเขานะครับข้อดีคือเติมเกมลุกมันนะครับแล้วก็เปิดบอลได้แม่นยำใช้ได้เลยนะสำหรับผมนะเป็นตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าเปิดบอลมันๆนะครับขอแค่หากองหน้าดีๆรอโหม่งดีๆอย่างคริสเตียโนโรนัลโดโอลิเวชีลูหรือว่าซอลอสอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าแบบลุคเดยองอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวกองหน้าโหม่งดีๆอย่างแบบด็อกบานะครับหรือใครที่แบบมีตัวเจลีกกองหน้าโหม่งโหดๆแบบว่าโหม่งดีๆอย่างเงี้ยก็เอามาให้แบบนากาโตะขึ้นมาเปิดโหม่งก็ได้นะเป็นตัวที่แบบเติมเกมลุกมันครับเกมรับใช้ได้เลยนะครับไม่ได้แย่เลยนะผมบอกเลยนะมีความเร็วแบบเนี่ยดูโดคือตั้งคอโหม่งแบบเหน่งๆได้สบายๆเลยจังหวะการแบบมาของนากาโตะครับดูเกมรับก็ทำได้ดีครับการแย่งบอลนะเพื่อนส่งมาให้นากาโตะก็มองครับเปิดมาให้โดดโขกลูกนี้ก็เรียบร้อยไปครับ คือผมก็อัพโดสายเปิดโหม่งด้วยนะตอนนั้นนะใครที่เคยอยากดูโดสายเปิดโหม่งผมนะก็สามารถไปดูคลิปในดีมาโก้บวกโดสายเปิดโหม่งได้นะครับอยู่ในช่องเลยนะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นเซตเดียวกันกับการเปิดโหม่งเลยนะเนี่ยครับ เดี๋ยวมีตัวแนะนำอีกตัวนะครับสำหรับ มีตัวอีกตัวหนึ่งสายเปิดโหม่งเหมือนกันนะครับเป็นตัวแรก5ดาวนะอันนี้จะ4ดาวไปก่อนสำหรับเจลีกนะ เปิดได้ดีนะสำหรับนากาโตะนะเป็นลูกรักตัวใหม่ของเจลีกผมเลยเดือนละกันนะครับเวลาผมเล่นเจลีกหรือว่าเอาไว้เล่นแบบขำๆไต่แบบว่า ไม่ได้ไต่ rank อ่ะแบบว่าวอร์มมือไปไต่แบบออนไลน์เล่นกับคนอ่ะที่ไม่ใช่ rank อ่ะผมก็แบบตัวพวกนากาโตะนะนักเตะที่แบบว่าเราไม่ค่อยได้เล่นอ่ะจับมาเล่นนะครับทำให้เราคุ้นชินมือไปก่อนนะครับค่อยไปเล่นนักเตะตัวหลักๆนะครับผม ก็แบบมาเอามาซ้อมอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะชอบแบบเอานักเตะที่แบบเพชรในตมหรือว่านักเตะที่เราไม่เคยเล่นมาเล่นนะครับหนึ่งในนั้นก็คือนากาโตะนะครับก็กลายเป็นลูกรักของการแบบเล่นทีมที่ไม่ค่อยได้เอามาเล่นนะครับผมนี่ หลายคนอาจจะรู้นะว่าผมเป็นคนที่แบบว่า เล่นแบบหลายรหัสนะแบบ 7-8 รหัสนะหนึ่งในแบบแล้วผมก็ลองแลกนากาโตะมาเล่นดูนะดูส่องค่าพลังมาแล้วมาดูชิแม่งเล่นดีจริงดูเปิดมาช็อตนี้คือโดตีลังกาตีลังกายิงอ่ะโคตรสวยอ่ะนากาโตะเปิดอ่ะ assist โดแบบบ่อยมากนะครับคือทั้งเล่นกับคนเล่นกับบอทเล่นเก็บอีเวนต์นะคือมันจริงครับเล่นนะ ผมบอกเลยว่านากาโตะนี้เป็นตัวหนึ่งที่เล่นสนุกอะครับทุกคน อย่าเปิดโค้งมานี่เดอะบอยโขกโอ้โห ถ้ามีตัวโหม่งดีๆนี่คือนากาโตะเล่นมันจริงครับผม เนี่ยเปิดมาหลอดม่วงยันเข้าไปเลยครับคริสเตียโนโรนัลโดนะ โอ้โหสุดจริงครับผมบอกเลยว่านากาโตะตัวนี้ใครที่แบบ4ดาวเหลือๆนี่แลกมาเก็บไว้ได้นะครับสำหรับผมคิดว่าคุ้มอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราไปตัดเกรดนากาโตะกันดีกว่าว่าผมจะให้เกรดนากาโตะร่างนี้ประมาณเท่าไหร่ครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับคริสยะนากาโตะตัวนี้ผมบอกเลยว่าโอเคใช้ได้นะครับเอาไว้เล่นอีเวนต์เจลีกหรือว่าเอาไว้เล่นแบบช่วงประมาณ D4 D5 D6 ประมาณฝืนๆมา D3 ยังพอใช้ได้นะครับแต่พอเริ่ม D3 ขึ้นไปนี่ไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่า มันก็เริ่มมีแบ็คตัวตึงๆมีปีกเร็วๆอาจจะแบบทำให้นากาโตะหลุดตำแหน่งอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะไม่ได้เปิดเข้าหัวอะไรขนาดนั้นหรือไว้เล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับขอตัดเกรดนากาโตะนะผมให้ไปประมาณ7เต็ม10นะครับเกมรับโอเคเกมลุกใช้ได้เลยนะครับเปิดเข้าหัวโอเคใช้ได้เลยครับสำหรับนากาโตะผมขอเรียกว่าเป็น ดิมาโก้แห่งเจลีกแล้วกันสำหรับนากาโตะตัวนี้นะครับผมใครแลกไว้เล่นอีเวนต์ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังครับสำหรับตัวนี้เพชรหรือตมผมให้เพชรนะครับเป็นตัว4ดาวที่แลกมาแล้วรู้สึกว่าคุ้มสุดๆไปเลยครับพี่น้องอย่าลืมไปตามอย่าลืมกดไลค์นะครับเดี๋ยวถ้ามีนักเตะตัวไหนที่มันดีๆหรือว่าโอเคใช้ได้จะมาแนะนำให้นะครับอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรพูดถึงโค้ชหรือว่าพูดถึงแนวทางการเล่นสไตล์การแผนอะไรคอมเมนต์มาเลยครับเดี๋ยวถ้าทำได้เดี๋ยวจะทำให้นะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับอย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ